สวัสดีค่ะ พบกับที่นี่ไทย พี บี เอส กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะเริ่มกันที่สถานการณ์น้ำท่วม ขณะนี้ยังน่าเป็นห่วงอย่างมากนะคะ ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้อำเภอกบินทร์บุรีเป็นพื้นที่ที่ถูกกระทบหนักที่สุด ล่าสุดสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ ติดตามความคืบหน้ากับคุณชาติพัฒนกุลการกิจค่ะรายงานจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับมวลน้ำบางส่วนจากพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีได้ไหลเข้าสู่พื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์เป็นบริเวณกว้างนะครับล่าสุดในขณะนี้ระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีในขณะนี้ลดลงเฉลี่ยชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตรครับ สถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีตลอดทั้งวันในวันนี้ระดับน้ำได้ลดลงไปประมาณสิบเซนติเมตรแต่ก็ยังคงน่าเป็นห่วงครับเพราะระดับน้ำในแม่น้ำปราจีนบุรีที่สถานีวัดน้ำในเขตเทศบาลตำบลกบินยังสูงกว่าจุดวิกฤต โดยจุดวิกฤตนั้นอยู่ที่เก้าเมตรหกสิบแปดเซนติเมตรแต่วันนี้วัดระดับน้ำได้สิบเอ็ดเมตรยี่สิบเซนติเมตรนั่นหมายความว่าระดับน้ำในแม่น้ำปราจีนบุรีเลยจุดวิกฤตขึ้นมาหนึ่งเมตรห้าสิบสองเซนติเมตร แต่อย่างไรก็ตามครับทางชลประทานรายงานว่าระดับน้ำในแม่น้ำปราจีนบุรียังคงลดลงอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยแล้วชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตรครับ ถึงแม้ว่าระดับน้ำในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีจะลดลงแต่ชุมชนที่อยู่ติดกับแม่น้ำปราจีนบุรียังได้รับผลกระทบหนักชาวบ้านยังใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความยากลำบากมากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ป้ามีเรือไงป้าก็เลย พายมาลองพายมาดูค่ะ จ้ะ
เดินเข้าทางเดินทางเข้าออกลำบาก
อ๋อออกลำบากค่ะถ้าเดินมาไม่ได้ จ้ะ
ต้องพายเรือ
จ้ะ
อาศัยเรือออกมาครับ
ทำไมทำไมเอาใส่เรือ
อ๋อพอดี ไม่มีรถเนี่ยตอนแรกที่ไม่มีรถทหารนะครับรถทหารวิ่งช่วยเหลือชาวบ้านแถวนี้ครับ
วันนี้ยังไม่มี
วันนี้ยังไม่เห็นครับผม
ลำบากไหมเดินทาง
ก็ ลำบากอยู่นะครับ น้ำมันลึกอะมันขึ้นเยอะปีนี้ครับ
ระดับน้ำที่ท่วมสูงตรงจุดนี้นะครับก็ยังคงเป็นปัญหาและอุปสรรคการทำงานของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะกำลังทหารจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสองที่นำยานพาหนะมาคอยรับส่งชาวบ้านตลอดเวลาครับ
อุปสรรคนะครับในการที่จะเข้าไป ก็คือคือในซอยของชุมชนและโดยเฉพาะชุมชนที่ติดกับแม่น้ำเพราะระดับน้ำยังสูงมากอยู่ นะครับแล้วก็ซอยเป็นซอยที่แคบซึ่งเรามีรถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ย สองคันแล้วก็เรือซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรือเนี่ยเราเราได้ยกเครื่องลงใช้ใช้กำลังพลของเราเนี่ยเข็นไป เพราะเนื่องจากว่าน้ำมันตื้นแล้วเครื่องไม่ไม่สามารถไม่ไม่สามารถที่จะ ใช้ใช้เครื่องเข้าไปได้แต่ก็บรรเทา ความเดือดร้อนได้ ได้บ้างนะครับ
ส่วนพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำจากอำเภอกบินทร์บุรีขณะนี้ก็ได้รับผลกระทบน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างแล้วเช่นกันครับโดยเฉพาะที่บ้านท่าตูมตำบลท่าตูมหมู่ที่หนึ่งระดับน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรถึงเกือบสองเมตรแล้วครับ แม้ว่าภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีจะลดลงนะครับแต่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์นั้นระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นแต่เป็นการเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะครับอย่างไรก็ตามในขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องประเมินสถานการณ์น้ำท่วมนาทีต่อนาทีครับทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวล่าสุดจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณชาติคะ